พามาดูบ่อที่หนึ่งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ อยู่กับโคกหนองนาโมเดลบ้านกาลันครับตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พาเพื่อนๆ FC พวกเราหรือว่าท่านใดได้เข้ามาชมครับ เข้ามาดูบ่อที่หนึ่งที่เราจัดการเรียบร้อยครับกับโดยฝีมือเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับกับโคกหนองนาโมเดลบ่อนี้ อันนี้เป็นบ่อแรกครับ ความลึกอยู่ที่6 เมตรครับผมเนี่ยเห็นพร้อมกันครับเราก็เพิ่งมาเหมือนกันยังไม่ได้เข้ามาดู โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับผม โดยการ control ของเหลียวบุรีรัมย์ครับ ไม่มีน้ำออกสักหยดเลยครับ แปลงนี้ ฝีมือครับ โจทย์ของเราก็คือโยนดินด้านเดียวฮะถ้างั้นจบไปแล้วครับผมเพราะว่าการโยนดินด้านเดียวก็คือทำให้เราทำงานลำบากขึ้นครับ แต่เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ จัดจบ เรียบร้อย นี่ฮะ เหลียวนี่จะมีการขุดคลองไส้ไอขุดสะดือน้ำให้ด้วยครับ ที่จริงแล้วในรูปแบบของการทำงาน ของฝั่งที่ในแบบที่เขียนออกมา ก็คือความลึกอยู่ที่6 เมตรครับ แต่เหลียวจัดไป7 เมตรครับ เป็นสะดือน้ำอีก1 เมตรครับผมนี่ฮะ คือการตอบแทน เจ้าของแปลงแล้วก็ทำให้ได้ประโยชน์ที่สุดครับเนาะ การที่จะจ้างแมคโครมาขุดอีก1 เมตร2 เมตรลงไปไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะเราขุดสะดือน้ำให้ท่านแล้วครับ แล้วก็เรื่องความสวยงาม ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ไม่มีทิฏฐิครับผมกับเหลียวบุรีรัมย์ครับผม นี่ฮะ clearing ด้านนู้นเกือบจบแล้ว บรรยากาศครับผม เหลือๆครับผมตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ สุดยอดมากๆครับเจ้าของแปลงท่านดีใจมากๆครับที่มาเจอรูปแบบบ่อของท่านแล้วก็เจอเรื่องของวิธีการขุดของพวกเรา ทีมงานของพวกเรา ที่บรรจงรังสรรค์โคกหนองนาโมเดลของท่านออกมาอย่างสวยๆงดงามครับ อันนี้แค่ขั้นตอนการขุดบ่อครับผมท่านก็บอกว่าพวกเราสุดยอดเนาะ นี่ฮะท่านชมหรือเปล่าชมอวยเราครับเพื่อให้เราขุดได้สวยครับ แต่เราก็ ถึงเขาจะอวยแต่เราก็ดีใจครับเนาะถึงเขาจะพูดยอเราก็ดีใจเนี่ย แต่ผมก็มองว่าสุดยอดครับ ขุดบ่อออกมาได้อย่างสวยงามครับกับเหลียวบุรีรัมย์ครับผมกับบ่อโคกหนองนาโมเดลบ่อนี้ครับความลึกที่7 เมตรครับ เขาให้ขุดแค่6 เมตรครับ เหลียวจัด7ครับผม เหลียวไม่เคยไม่ทีมงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ไม่เคยมีคำว่า ขุดเอา ไม่ถึงครับขุดไม่ถึงถ้าเราสามารถขุดได้เราสามารถที่จะขุด ให้ทะลุตรงไหนได้ครับผมให้จุด สุดๆไปเลยครับน้องสำหรับที่เราจะยืนขุดได้ครับนี่ฮะเหลียวก็เลยจัดไปเลยครับนะฮะลึกที่7 เมตรครับ นี่ฮะโอ้โหเป็นน่าภูมิใจมากครับสำหรับเจ้าของแปลงแล้วก็ โคกหนองนาแปลงนี้ บ่อนี้ก็ความท้าทายมันคือต้องโยนดินไปที่เดียวฮะโยนดินมาฝั่งนี้ครับเพื่อที่จะทำเป็นโคกอยู่ฝั่งนี้ พวกเราก็ทำงานยากขึ้นมาประมาณอีก 30% ครับผมเนาะ เพราะว่าการทำงานอย่างนี้พวกเราก็ต้อง เคลียร์ดินมาตรงนี้ฮะนี่เคลียร์ดินมาตรงนี้ให้เยอะที่สุดครับ ก็จะพยายามครับได้ตรงไหนเอาแค่นั้นครับเพราะว่าเราต้องทำตามหน้าดินหน้างานครับ ใช่ว่าเราอยากได้ ตรงนี้แต่ว่า มันต้องเป็นบริบทโคกหนองนาครับเนาะที่ออกมาแล้วเป็นโคกเป็นหนองเป็นนาครับไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วตามใจครัวเรือนโดยที่ผิดกฎผิดระเบียบผิด แผนของแบบครับเนาะ นี่ฮะเจ้าของแปลงก็ ไปซื้อท่อมาให้แล้วครับเนาะ1 2 6ครับ6ท่อนครับเป็นท่อขนาด4 นิ้วครับผมโห สุดยอดครับ เราจะวางคลองไส้ไก่ครับผมแปลงนี้เนาะอันนี้เราอธิบายไปเลยครับเผื่อเข้ามาแล้วอยากจะ present เรื่องของรีวิวหรือแนะนำ แปลงนี้ของเราครับ เราจะเอามาจากตรงนี้เนาะดึงจากนี้ครับผมดึงอ้อมนะฮะข้างๆนี้ ยาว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 ครับไปถึงตรงนั้นเลี้ยวขวาครับเพื่อที่จะอ้อม ประมาณตรงนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปก็ให้ไปถึงนู่นครับ ไปสุดบ่อครับเพื่อที่จะทำคลองไส้ไก่ให้ท่านครับเนาะ คลองไส้ไก่ถึงตรงนั้นแล้วก็วางท่อเข้า จะฝังท่อเข้าบ่อให้ท่านให้เรียบร้อยครับ จะเหลือแปลงนาอยู่ตรงนี้ ตรงที่ผมยืนจะเป็นแปลงนา จะเคลียร์ให้เป็นแปลงนาให้ท่านครับเป็นแปลงนา ที่เหลือตรงนี้จะเป็นดินชนมหาชนมหากันครับเนาะ นี่ฮะชนกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงนาครับ มีบ่อสองบ่อครับบ่อที่สองบ่อที่หนึ่งฝั่งนี้ บ่อที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บ่อที่สอง แล้วตรงที่รถอยู่นั่นจะเป็นโคกครับมวลโคกทั้งหมด แต่ดินอาจจะไม่พอหรือไม่สูงพอที่จะได้เหมือนใจท่านคิดแต่ว่าก็ได้มากพอสมควร ท่านก็จะหาดินมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำเป็น ที่อยู่อาศัยครับหรือเป็นที่ปลูกกระท่อมหรือเป็นตรงนี้ที่ปลูกที่อยู่อาศัยครับเนาะ เป็นบริบทโคกหนองนาโดยแท้เนาะต้องแท้แน่นอนครับ ไกลแล้วครับกับบ่อที่หนึ่งครับ เจ้าของแปลงก็ไม่วุ่นวายอะไรนะครับแล้วก็ มาเรื่องของเอาข้าวปลาอาหารมาให้เราก็ เช้าเที่ยงเย็นก็ เขาก็ไปทำงานของเขาเนาะพวกเราก็จัดการของพวกเราเพราะว่านั่งเฝ้าก็ไม่ได้อะไรครับเนาะ เพราะว่าท่านก็ท่านไม่รู้เรื่องครับท่านบอกว่าขุดยังไงก็เอาอย่างนั้นแต่คุยกันเบื้องต้นแล้วครับว่า ตามรูปแบบที่ท่านต้องการพวกเราก็เต็มที่กับตรงนั้นไปแล้วครับเนาะ โขดินครับเนาะ ดังอืดเลยครับเนาะดึงดินลำบากมากครับดินมันแข็งมากครับนี่ฮะฝุ่นตลบเลย กลับมาอยู่กับเจ้า XCMG รอบครับ ไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วครับผมเนาะมีสองบ่อเดินไปเดินมาสองบ่อนี่นะครับ ดูสิครับ การขุดเจาะที่ยากมากๆเลยครับ พาไปลงชั้นล่างครับ เป็นดินเหนียวดินแข็งมากๆครับ นี่ครับด้านล่างของความลึกอยู่ที่เมตร50ครับโดยเฉลี่ยครับผม เนี่ยมาอยู่มุมนี้ครับผม อยู่ใกล้ๆเจ้าคำโตครับจะโอ้โหครับดินกรวดครับผมเนาะดูครับดูครับดูครับ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการขุดเจาะครั้งนี้ครับ นี่ดูมุมใกล้ๆครับ เสียงปั๊มดังอืดเลยครับฉีด อ๋อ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  โอ้ อ๋ออ๋อครับดูครับดูเสียงมันอีดเลยครับดูอะ เจ้า XCMG 215C ครับถึงว่าจะเป็นรถ แดนมังกรกันหรือว่ารถจีนครับ แต่ว่าเรื่องของพละกำลังที่ทำมาใช้ก็คือเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมเนาะของ แดนซามูไรครับอย่างเช่นเจ้าปั๊มครับปั๊มคาวาครับแล้วก็เรื่องเครื่องพละกำลังครับเป็นของอีซูครับ 6BG1 ครับเครื่องไดเรกครับผมตัวนี้ไม่ใช่ common rail นะครับ ก็ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่ก็จริงครับแต่ว่าเขาเลือกใช้เหมือนกับว่าแล้วแต่ค่ายของ ค่ายรถครับที่บางท่านก็บางค่ายก็ใช้เครื่อง common rail ครับไปแล้วครับเนาะอย่างเช่น ตอนนี้ ของที่เราใช้ก็คือเจ้า SK 200 SF ครับเป็นเครื่อง common rail ครับเนาะ แต่คันนี้เป็นเครื่อง Direct ครับ เนี่ย พละกำลังเหลือๆครับ พละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงครับ ดินดงดินดานนี่สามารถที่จะสู้ดินดานได้ดีครับ แล้วก็พละกำลังการขุดเจาะไม่มีโหลดครับ เพราะว่าเครื่องนี่คือทรงพลังเหลือๆครับ 6BG 1ครับผม กับเจ้า XCMG 215C ของเราคันนี้ครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ control โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับ โอ้โห ฝุ่นตลบเลยครับ ต่างกันมหาศาลครับกับการขุดดินเลนดินเหนียวดินอ่อนครับถ้าเราขุดในทุ่งนาดินที่เป็นดินนุ่มๆครับดึงจวดจวดจวดครับขุดง่ายขุดสบายครับ แต่เจอแบบนี้ครับดึงจนหัว นะฮะดูฮะ กดอืดกว่าจะไปครับนี่ฮะใช้พละกำลังเหลือๆเลยครับ การขุดเจาะครับผมเนาะ สภาพภูมิประเทศสภาพภูมิสังคมสภาพ บริบทหน้าดินเนื้อดินของแต่ละพื้นที่ต่างกันมหาศาลครับต่างกันโดยสิ้นเชิงครับผมเนาะ ถึงเป็นจะอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันบ้านเดียวกันหรือแปลงหรือบ่อเดียวบ่อข้างๆกันก็ยังมี ไม่เหมือนกันครับนี่ฮะคือ หน้างานครับเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับอาจจะพูดซ้ำๆไปซ้ำมาครับคลิปพวกเราก็ลงหลายหลายคลิปต่อวันครับ ก็เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆครับถึงจะมีคนดูน้อยเราก็ภูมิใจครับยังไงยังมีคนดูก็ถือว่าสุดยอดครับกับการทำ YouTube ครับช่วงนี้สามารถอยากจะนำเสนอเรื่องการขุดเจาะโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ให้เห็นสภาพพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่เราทำงานครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ อยู่กับเหลียวบุรีรัมย์แล้วก็เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ